ให้ขบวนไปนะครับแต่ออกอีไปอีแล้วไปจอด
โอ้
เออ
สวัสดีครับ มีขบวนยังมาเนี่ย โอ้สวัสดีครับมื้อนี้ สวัสดีครับมื้อนี้กะได้รับบาดเจ็บครับ กะตามสภาพเลยนะฮะ เดี๋ยวด้านหน้ารู้สึกว่ามีขบวนอย่างน้อมาครับเป็นขบวน น่าจะเป็นขบวนที่แห่อยู่ในภายในอำเภอบ้านม่วงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับโอ้แม้แล้วครับขบวนบุญเดิน3นะครับ บุญเบิกฟ้าเดือน3ที่ผมไปถ่ายทำรายการมานะครับเป็นบุญประจำอำเภอบ้านม่วงนะครับกำลังมาเลยนะฮะ แต่ติดปัญหานะครับตอนนี้ผมได้รับอุบัติเหตุทางรถนะฮะก็เลยต้องได้ใช้ไม้หยันนะครับไป2อันเลยก็เลยอดที่จะได้ย้างเบื้องรูปขบวนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มายังครับเนี่ย
มาแจกน้ำครับ
โอ้ผู้ใดมาแจกให้เนี่ย
โอ้ผมเองครับ
น้ำเจ้าเลยบ่
ครับผมน้ำผมนี่แหละครับ
บ่โอ้ลงทุนเองเลย
ครับผม
ปลามีโคกมีอย่างวะ
ผมมีครับมีน้ำเปล่าก่อนครับน้ำใจก่อนครับ
เอา บ่ เอาเดี๋ยวได้ท่าเบิ้งขบวนนะฮะ ก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วล่ะนะครับเขาเรียกว่าบุญข้าวจี่หรือว่าบุญเบิกฟ้าเดือน3นะครับแต่ตอนนี้กะผมจะพาเบิ้งบรรยากาศเฉพาะหน้าบ้านผมนะครับอันนี้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านครับเพราะว่าได้รับบาดเจ็บอุบัติเหตุตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ อันนี้เป็นรถน้ำนะฮะอาจจะย้างได้บทเต็มที่นะฮะโอ้โหขอให้ได้บุญหลายๆได้เด้อ
ครับผมครับผม
นั่นน่ะ <laughs> นี่ฮะน้ำเต็มบ่นี่หรือว่ามีเต็มบ่หรือว่ามีแต่ข้างหน้า
โอ้ยเจ้าก็จะบอกปากไปไหนไหนจะบริจาคก็ต้องให้เต็มที่สิครับ
ยังนี่ไอศครีมบ่สวัสดีครับ
ไอ้ครีมแซ่บๆโอ้ยไอศครีมผู้ได้ดำ
ใส่ อบตม่วงบ่นี่
เนี่ยอบต
อบตม่วงอบตม่วงมี
เอ้
คนงามบ่
คนงามหลายๆทั้งหลังนะสาวผู้ได้นะผู้สาวผู้ได้เพียบเลย
หลายบ่ข้างหลังบ่โอ้ยกันผมอ่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวใดถ้าเบิ้งรูปขบวนครับ
นี่แม่นเลยรถอบตม่วงนี่งามป่ะ เบิ่งเด้อน่ะ
ใส่
เห็นป่ะน่ะคนได้น่ะ
เอาไปถ่ายให้ดูเดี๋ยวเอาถือไปถ่ายให้ดูเอาเดี๋ยวให้สังกล้องพิเศษครับไปงานแต่งมันมาไป
ครับเห็นไหมครับอันนี้อบตม่วงนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงนะครับนำทีม โดยนายกเริ่มชัยโชติ อันนี้สาวผู้ไทยนะครับสาวผู้ไทยดำ สาวผู้ไทยนะครับ โอ้มีแต่คนสวยๆครับ มีแต่คนสวยๆโอ้คนนี้ยิ่งสวยครับโอ้ยไปงานแต่งด้วยดิ <laughs> คนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวยคนนี้ก็สวย เอาโอเค
ฮะขี้ค้าน
เดี๋ยวก็ไปเยี่ยมนะ
แม่นบ่ เออ
โอ้ สวัสดีครับผม เอาอันนั้นกูเดียว
เอาขอบคุณตากล้องขอบคุณตากล้อง
กูลืม
เอาจะขี้มเอาเบื้องบรรยากาศเอาครับง่ายๆเลยนะฮะอันนี้คือขบวนบุญเบิกฟ้าเดือน3อันนี้มาจากสายบ่อแก้ว
บ่อแก้วค่ะ
ป้าสาวบ่อแก้วอ่ะอันนี้บ่สาวบ่อแก้วอ่ะ
สาวบ่อแก้วค่ะ
กะแห่กันช่วงประมาณ12.00 น.เอ้ย บ่ายสองบ่ายสองช่วงบ่ายสอง 14.00 น.อันนี้จากบ่อแก้วครับ อำเภอบ้านม่วงกับประกอบด้วย9ตำบลนะครับมีบ่อแก้วนะครับอำเภอบ้านม่วงอันนี้บ่อแก้ว ผู้สาวกะ เสื้อเหลืองเออเฮอเลยนะ
ตำบลบัวแก้วงามงามเลยครับฟ้อนดีพร้อม
<laughs> ฟ้อนดีพร้อมแอลดีแท้ เอาครับผมก็ ยังบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะยืนได้อยู่แต่ก็ต้องใช้ไม้ประคองไปนะฮะนี่คือบุญเดือน3นะครับ มีแต่ผู้งามๆเนาะใส่เสื้อเหลืองเออเฮอเออเฮอ สุดก็งาม เออเออเออกะนางงามเฮาสู้แดดอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วง นางล่ำอ่ะนางล่ำสู้แดดอยู่แล้ว ใส่ฮอตคุณอ่ะข้างหลัง เจ็บขาก่อน เก่งมากๆเลยอันนี้แก๊งจักรยานขาเดียว แก๊งจักรยานโอ้คันนี้สูงมากๆเลย ป๊าด สูงสูงคันนี้สูง เนี่ยรถล้มครับ <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่ง ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ครับ โอ้คันนี้รถไถบักใหญ่หนึ่งเลยนะครับมีผู้สาวบังข้าวจีนำโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับให้เบิร์ดเลยบ่
ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะแม่ แม่ ข้าวจี้ถือให้แน่ สองอันสองอันอีแซบคือของเจ้าอยู่เหรอ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขามีน้ำใจเฮ็ด
ก็เป็นข้าวจี้นะครับเอิญว่าบุญข้าวจี่นะครับบุญข้าวจี่ บุญข้าวจี่ของตำบลไม้ตำบลไม้ กะขบวนกะ สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบุญเบิกฟ้าเดือน3เป็นงานประเพณีฮีตคอนประเพณีที่จัดกันมาตั้งแต่ตะกี้แต่ก่อนแล้วนะครับกะมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายผมอาจจะ บ่ได้ไปถ่ายทำหรือว่าบ่ได้ไปเก็บเรื่องราวบรรยากาศ บ้านๆบรรยากาศภายในงานให้เพื่อนได้เบิ่งนะครับเนื่องจากเนี่ย เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับตอนกำลังจะเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายรถกระบะ กะเป็นความประมาทของผมเองนะครับที่มัดเชือกบ่แน่นพอก็เลยเฮ็ดให้บันไดที่เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นล้อหลังตะกุย ล้อหลังตะกุยปั๊บบันไดตกลงจากรถเรียบร้อยครับ ผมก็ได้แต่ว่า game over <laughs> game over เรียบร้อยตกบึบลงไปก็เลยเนี่ยขา กระดูกแตกครับ พักกับประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเดือนนึงก็ยังบ่ฮู้คือกันนะฮะ กะอัปเดต ให้เพื่อนๆได้เบิ่งณตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็อาจจะบ่ได้เดินทางไปสักพักหนึ่งพุ่นละนะครับเพราะว่ามีแผลขนาดเย็บ10เข็มนะครับเย็บมา10เข็มลึกฮอดกระดูกนะกระดูกร้าวแล้วก็ขานี่บวมเพราะว่า บริเวณเขาเรียกว่า ขาตั้งขาพับหรือว่าตัวแนวยืนนะ แนวยืนแนวพักเท้าแนวพักเท้าของรถวิบากมันจะเป็นเหล็กเป็นหนามเป็นหนามตัวนั้นแหละนะครับที่มาซัก จึกเอาบริเวณขาผมนะฮะ ตกลงไปมันก็ล้มทับลากผมลงไปจากรถเลยฮะลากลงไปจากรถเลยดีจะเป็นแต่ขาแต่ก็กระตนกระโตก็ซ้ำเลยเป็นกระโตเลยนะครับกะจังซี่แหละครับเกิดจากความประมาทของเฮานะครับเพราะว่าตะกี้ผมก็เอารถขึ้นก็เอาขึ้นสบายนะเอาขึ้นสบายมันก็เลยมัดเชือกบันไดกับ ฝาปิดท้ายบ่แน่นแล้ววันนี้เมื่อรถขึ้นไปปั๊บล้อหลังรถวิบากมันตะกุยเหล็กนะครับเพื่อจะขึ้นถึงๆมันก็ ลากเหล็กลงเรียบร้อยนะฮะผมก็ยืนอยู่เก้าอี้กะได้แค่บอกว่า over game เรียบร้อยตีลังกาลงไปเลยฮะดีจะเป็นแค่ขาครับโอ้ แล้วก็ต้องได้พักถือว่าเป็นการพักเลยดีกว่านะครับเอาละครับกะบ่มีหยังครับกะอัปเดตอาการให้เบิ่งตอนนี้กะโอเคอยู่ครับ เจ็บแผลอยู่ครับยามยางลงมันก็จะเจ็บนะฮะต้องห้าม สัมผัสพื้นเท้าห้ามสัมผัสพื้นก็ต้องใช้ไม้ประคองไปซะก่อนกะบ่ค่อยถนัดปานใดแต่กะฝึกๆจังน้อยนะฮะ โอเคครับบุญเดือน3นะฮะอำเภอบ้านม่วงกะเป็นงานประจำปีอาจจะบ่ได้ไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ผมเองกะ น่าจะอยู่บ้านซะก่อนนะครับอยู่บ้านซะก่อนนะฮะหน้าบ้านก็มีกาแฟขายแต่ก็ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไปน่าจะเปิดช่วงเสาร์นะฮะช่วงแรงๆมากก็ปิดนะฮะผมก็นี่แหละครับ ทำงานมุมทำงานผมนะครับเป็นมุมทำงาน โต๊ะบ่ให้เบิ่งดอกหก <laughs> โคตรหกเลยนะฮะ เอาละครับผมเองก็ออกเดินทางบ่ได้นะครับก็ต้องอยู่บ้านรักษาตัวเองก่อนถือซะว่าเป็นมื้อพักผ่อนกันแล้วกันนะฮะเพื่อนๆท่านใดว่างก็มาเที่ยวเด้อบุญเดือน3บ้านม่วงนะครับมื้อนี้ก็น่าจะเบิดแล้วเท่าซี่ อีกมื้อหนึ่ง25นะครับก็ยังมีอยู่ถ้าพลาดช่วงนี้ไปกันน่าจะเป็นปีหน้าพุ่นละครับกุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะผมเองก็ต้องอยู่จังสีไปสะก่อนเดี๋ยวมันต้องได้ล้างแผลคู่มือนะครับผมก็จะพยายาม เอ็ดให้ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดนะครับ โอเคครับ